ครับพี่น้องมาหอบหญ้าให้งัวครับผม ขอนแก่นวะติ
ขอนแก่นวะ
เอาเอาใบตรงตัวเลย
เออ
เออเออ เออ งัวก็สามสิบ สามสิบโตบ่
โอ้ยเมื่อสิบเอ็ดหนึ่ง
โอ้ย หอบก็เป็นพิธี โอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆก่อน ไปเบิ่งไกลๆด้วยครับผม โอ้ย เต็มรถเลย งัวสิบกว่าตัว เอาเครื่องตัดหญ้าตัดครับ เอาเครื่องตัดหญ้าตัด สวนนี่แนวกินเพียบเลยครับผม บักฮุงกะมีครับบักฮุงนี่นี่เออ กล้วยกะมี กล้วยเต็มเลยครับ ผักเต็มเลย นี่ไฮไลท์ของเรา ไฮไลท์ของเฮาเลยนี่ สุดยอดครับ ป้า สุดยอดเลยโอ้ทบรู้พี่ตานอนเว้นพี่ตานอนเล่นแท้ เอ้ยสุดยอด สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับ สุดยอดแห้งอีหลีปลากระหลายบัดเทนี่ ปลากระหลายปลากระหลาย บ่องเลี้ยงปลาบ่องนั่งเล่นนี่ ไรนาสวนผสมครับผมเดี๋ยวผมไปหอบหญ้าก่อน หอบหญ้าให้ง่วยก่อน แต่ละมือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายละเฮา แต่ละมือแต่ละเว้นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
โอ้ยหญ้าหลายแท้
เนี่ยครับก่อนที่ไปหอบหญ้ามาเบิ่งต้น มาดูต้นละกอก่อนอุ้ยต้นละกอ อืมได้กินแล้วมันแซ่บเฮาแซ่บตำแรงแล้วมื้อนี้ โอ้โห อือหือเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับ มือสุดยอดเลยดู บักนาวบักเวอร์เต็มเลย หน่วยสุกกะมีบัดทีนี้หน่วยเฮิมกะมีบัดทีนี้ โอ้ผักหลายแห้ง สุดยอดนะครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดจริงๆหอบหญ้าให้งัวก่อนบัดเทีนี้ โอ้ย พามาเบิ่งสวนแล้ว สวนมีหลายสวนครับ สวนพ่อใหญ่มีหลายสวน ของลุงของป้าเพิ่นกัน ซอยเพิ่นเลี้ยงงัวคือกัน
ต้นบักของตัวนั้นแห่งดกอยู่ใน ต้นบัก
เออดกคักเลยผมไปเบิ่งมาหนึ่งนี่ โอ้บรรยากาศดูครับดวงอาทิตย์คิดฮอดบ้านบ่พี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพกรุงไทย สุดยอดเลย อ้วนเฮียนน้อย
อยู่ในอีสานบ้านนา
อีสานบ้านนา นี่ครับพ่อใหญ่ผมครับนี่คนรัตนะ คนบ้านอะไรนะ
น้ำเขียวน้ำเขียว
บ้านน้ำเขียวบ้านนั่นบ้าน บ้านอุดมสมบูรณ์แต่เป็นภูเขาตัวนั้นบ้านโน่น อ่าเดี๋ยวผมเอาแปลวหญ้าให้งัวก่อนครับผมขอบคุณครับขอบคุณในไลน์ครับ ทางพ่อจารย์พาสนุกเด้อครับ พ่อจารย์พาสนุกทางเฟซและทาง อ่า YouTube แล้วก็ทางเพจเด้อขอบคุณครับ บรรยากาศสวยๆจบด้วยบรรยากาศสวยๆงามๆ